อาสาฬหบูชานี้ก็คือมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับทางพุทธศาสนาก็คือ เป็นวันของ การได้พระอริยสาวกองค์แรก พระอริยสาวกองค์แรกคนนี้มาจาก ตระกูลปุโรหิต คือเป็นบุคคลที่ เรียนจบทางด้านปุโรหิตทางด้าน ดูลักษณะบุคลิกภาพของคนมาตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะมีตำราเล่มหนึ่งที่จะดูบุคลิกภาพของคน ตำราเล่มนี้เก็บอยู่ในพรหมโลก ในยุคของพระเจ้าจะมาตรัสรู้เมื่อไหร่ พวกพรหมโลกจะเอาส่งมาให้ปุโรหิตคนใดคนหนึ่งดู ได้ศึกษาในตำราเล่มนี้ ฉะนั้น พระอัญญาโกณฑัญญะคนนี้เลยได้ศึกษาในตำรานี้ตั้งแต่น้อย พอศึกษาบุคลิกภาพปุริสลักษณะแปดสิบประการจบ ได้เรียนรู้เรื่อง อนุพยัญชนะแปดสิบประการจบแล้วก็เทวดาก็เอากลับไป ไม่ต้องอ้อแอ้อ้อแอ้ ตำราเล่มนี้ก็เลยเอากลับไปเลยไปเก็บไว้ในพรหมโลก รอช่วงพระศรีอริยเมตไตร จะลงมาตรัสรู้นู่นถึงจะได้ให้เรียนอีกคนหนึ่ง ฉะนั้น ในการไปดู ไปแสวงหา พระนางสิริมหามายา พระอัญญาโกณฑัญญะนี่เป็นพราหมณ์ที่น้อยที่สุดอายุน้อยที่สุด ไป ในเจ็ดคนในแปดคนนี่พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด เป็นคนที่ไป มีสติ เกิดวิสัญญีภาพนี่ มีสติก่อนเพื่อนเพราะคนยังหนุ่มอยู่ อีกเจ็ดคนนี่ต้องฟื้นทีหลัง หลังจากได้พบ พระนางสิริมหามายา คือเดินทางไปสามหมื่นหัวเมือง ที่จะไป พบกับหาหญิงมา อภิเษกสมรสกับพระ สิริสุทโธทนะ พระราชบิดาส่งพราหมณ์แปดคนนี้ออกไปหา พระอัญญาโกณฑัญญะนี่หนึ่งในแปดคือเป็นคนอายุน้อยที่สุด ในแปดคนไป เดินทางไปสามหมื่นหัวเมือง มีบ้าง คนที่มีคุณสมบัติสิบเจ็ดประการ จะหา สามสิบสองประการนี้จะหาหกไปประการเห็นพระนางสิริมหามายานี่พระนางสิริมหามายานี่เดินทางโดยที่ไม่ต้อง เตรียมข้าวปลาอาหารไปนะไปไหนก็ตาม เตรียมข้าวปลาอาหารมีข้าวหม้อเดียวนี่ ตักแจกทานคนได้ทั้งเมือง ตั้งแต่ถวายพระเจ้าพระสงฆ์ถวายนักบวชนักพจน์ฤาษีชีไพรต่างๆลงมา จนถึงประชาชนธรรมดา มีข้าวหม้อเดียวแกงหม้อเดียวพระนางสิริมหายา ใครตาบอดกินเข้าไปนี่ก็หาย คนหูหนวกกินเข้าไปนี่ก็หูได้ยิน คนพิกลพิการต่างๆนี่กินอาหารจากเธอนี่จะหายไปหมด คนจนไม่มีถ้าได้กินอาหารของเธอแล้วนี่ อยากได้บ้านช่องห้องหอก็จะมีบ้านช่องห้องหอขึ้นมา อยากได้ที่ทำมาหากินก็จะมีที่ทำมาหากินขึ้นมา คนที่มารับทานจากเธอแล้วนี่เพราะเธอรังเกียจ ฉะนั้นพระนางสิริมหามายานี่มีคุณสมบัติครบหกสิบสองประการ ฉะนั้นพอพราหมณ์ทั้งแปดนี้เห็นนี่ เกิดวิสัญญีภาพเลย วิสัญญีภาพคืออะไรสลบ สลบพระนางก็เข้าใจได้ทันทีเลยว่า พวกนี้ท่องเที่ยวมาหา กุลสตรี ที่จะไปอภิเษกกับเจ้าชายคนใดคนหนึ่ง พระนางเข้าใจได้ทันที ยังไม่ต้องพูดจาพระนางก็เข้าใจได้ เสร็จแล้วพระนางก็ให้ คนใช้ตักเอาน้ำไปรดแต่ละคน ต้องเอาน้ำรดนะถึงฟื้น พระอัญญาโกณฑัญญะนี่ฟื้นก่อน เกิดวิสัญญีภาพพระอัญญาโกณฑัญญะนี่ฟื้นก่อน พอฟื้นมาพระนางก็ถามว่าพวก ท่านทั้งหลายมีความประสงค์อะไรที่มาในที่นี่อะไรต่ออะไร ก็บอกความประสงค์ว่า พระราชบิดาพระเจ้าสิริสุทโธทนะ ประสงค์จะหากุลสตรี เพื่อจะไปอภิเษกสมรสกับเจ้าชายสิริสุทโธทนะ แล้วก็ ถ้าเห็นกุลสตรีที่ มีคุณสมบัติถูกต้องตามตำราหกสิบสองประการ แล้วก็ให้เอาของแหวนธรรมโลง กับชุด เครื่องประดับทั้งหลายนี่มอบให้ จองไว้ก่อน แล้วก็ค่อยทำพิธีกันเมื่อภายหลัง โอ้เรื่องแต่งงานแต่งการไม่ได้หรอกต้องไปพูดกับพระราชบิดาของเรา แล้วพวกพราหมณ์นี้ก็เอา มอบในเครื่องประดับนั้นให้เลย พระอัญญาโกณฑัญญะนี่เป็นคนมอบให้ มอบให้แล้วพระนางก็ส่งให้ราชบุรุษ ให้ไปคุยกับพระราชบิดาแล้วก็ฝากให้ราชบุรุษ <coughs> นำเข้าเฝ้าพระราชบิดา สุดท้ายมาก็ มีปรึกษาหารือกันเสร็จแล้วก็จัดพิธีสี่เดือนมั้ง กว่าจะได้แต่งงาน ทำถนนหนทางตั้งแต่เมืองวิเทวหะไปถึงเมืองกบิลพัส แล้วจัดพิธีแต่งงานที่สวนลุมพินี ที่เป็นที่ประสูตินั่นแหละนั่นแหละเป็นที่แต่งงาน สร้างพระลำพิธีสร้างอะไรต่ออะไร เพราะฝ่ายพระเจ้าสุโธทนะนี่จะมี กษัตริย์ ไปร่วมในพิธีแต่งงานนี่ประมาณหกแสนคน หกแสนองค์ เพราะมีเมืองขึ้นอยู่หกแสนหัวเมือง ฉะนั้นในหกแสนหัวเมืองนี้จะต้องไปร่วมในพิธีนี้ ฉะนั้นก็เลยจัดในเมืองไหนไม่ได้ก็เลยต้องมาจัดที่สวนลุมพินี ทำพิธีทำแต่งงานกันที่ตรงนี้ สุดท้ายมาก็จัดพิธีแต่งงานแต่งเงินกันเสร็จแล้วก็ พระอัญญาโกณฑัญญะก็เป็นพราหมณ์ที่ดูแล ในราชสำนัก มา แล้วพอ ประสูติ พระสิทธัตถะขึ้นมา เจ็ดวัน ฉะนั้นพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพราหมณ์หนึ่งในแปด เป็นพราหมณ์หนุ่มน้อยที่สุด หนึ่งในแปดคน ชี้ยกมือนิ้วเดียว ว่า พระกุมารนี้ จะได้เป็นผู้เจ้าเท่านั้น ไม่มีทาง ส่วนพราหมณ์อีกเจ็ดคนยกสองนิ้ว ถ้าอยู่ครองฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าออกบวชจะได้เป็นผู้เจ้า เพราะพระอัญญาโกณฑัญญะคนนี้ได้ศึกษาตำราเล่มนี้ คุณสมบัติหกสิบสองประการไอแปดสิบประการ ฉะนั้นพระอัญญาโกณฑัญญะนี่ได้ดูพระรูปผสมแล้วก็บอกว่า จะได้เป็นผู้เจ้าเท่านั้น นับจากวันนั้นมา พระอัญญาโกณฑัญญะก็ออกบวชเลย แล้วพวกพราหมณ์เจ็ดคน มีลูกมีหลานก็ส่งมาอยู่กับพระอัญญาโกณฑัญญะได้สี่คน อัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัจฉชิ นี่เป็นหลานเป็นลูกของพวกพราหมณ์เจ็ดคน ออกบวชเป็น ดาบส รอฟังข่าวพระเจ้า รอฟังข่าวพระสิทธัตถะจะออกผนวด วันที่พระอัญญาโกณฑัญญะ ทำนายพุทธลักษณะ ที่ว่าเป็นพราหมณ์หนุ่มน้อยที่สุดนี่คืออายุเจ็ดสิบสองปี แล้วก็นับไปอีก อายุสามสิบหกปี วันที่พระอัญญาโกณฑัญญะคือวันนี้วันอาสาฬหบูชา ได้ฟังธรรมจากพระเจ้านี่ วันนั้นพระอัญญาโกณฑัญญะร้อยแปดปี พระอัญญาโกณฑัญญะมีพระชนชีพอยู่ อีกสิบสองปี ถึงปรินิพพาน นี่แหละการสิ้นสุดคนดีครั้งแรกของโลก คือหลังจาก พระเจ้าตรัสรู้มาอีกสิบสองปี พระอัญญาโกณฑัญญะก็ปรินิพพาน แต่พระอัญญาโกณฑัญญะคนนี้ ไม่มีการแสดงธรรมในที่ต่างๆเพราะนับตั้งแต่ออก ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ส่งออกประกาศพุทธศาสนาชุดแรก เมื่อพิจารณาถึงบุพกรรมของตัวเอง ว่าไม่เคยมีการเกี่ยวข้องกับผู้คน ก็เลย มีคนที่เกี่ยวข้องก็คืออยู่ในป่าหิมวัน ช้างตระกูลอุโบสถมีอยู่แปดหมื่นเชือก พระอัญญาโกณฑัญญะนับตั้งแต่ออก พระเจ้าส่งออกประกาศพระศาสนาก็เลยเข้าไปอยู่ในป่าหิมวันนั่นเลย ในสระโบกกรณี มีช้างอยู่ตรงนั้นแปดหมื่นเชือก พระอัญญาโกณฑัญญะก็ไป อยู่กับพวกช้างตระกูลอุโบสถ อยู่กับช้างนี่ที่แรกก็ พากันมา ต่างคนก็ต่างมาหาข้าวปลาอาหารมา ไปงัดเอารากบัวบ้างเอาอะไรต่ออะไรผลหมากรากไม้ในป่าหิมวันนั้น ข้าวสาลีบ้าง พระช้างกลุ่มนี้ทำน้ำสงให้ได้นะ ต้มน้ำสงให้ได้ ไปเอาหาไม้ที่เป็นโพงมา หักให้เหลือแต่พอดีแล้วก็เอาดินเหนียวลงไปอุด อุดแล้วก็ เวลาจะ ต้มน้ำสงถวายท่านก็ ไปงัดเอาหินมา แล้วก็หาไม้มางัดดันเข้าไปหากองไฟ แล้วก็ให้ช้างอีกกลุ่มหนึ่งลงไปอยู่ในน้ำ แล้วก็ พอหินมันแดงเต็มที่แล้วเอาต้นไม้ซุงทั้งต้นนี่ดันหินให้ตกน้ำพอตกน้ำแล้วทำความสะอาดงวงพวกนี้ทำความสะอาดงวงพ่นน้ำพ่นอะไรต่ออะไรแล้วก็ดูดเอาน้ำที่มันอุ่นๆนั้น ขึ้นไปใส่ ที่น้ำสงให้ท่าน แล้วส่วนข้าวสาลี ก็พากันเก็บเอาข้าวสาลีในสระบุกกรณีนั้น มาต้ม เป็นข้าวต้มถวายท่าน ก็คือเอาน้ำในนั้นมาต้มข้าวสาลี ขนาดต้มข้าวสาลีสุก แล้วก็ต้มเง่าบัว โอ้โหอย่างรากบัวแถว แค่เมืองจีนมานะโอ้โหโตขนาดนี้ ยาวสักขนาดนี้ป้องโอ้โห ป้องเดียวก็กินไม่หมดแล้ว ถ้าอยู่ในป่าหิมวันนี่จะขนาดไหน ลูกหว้า ลูก ผลหมากรากไม้ต่างๆนี่มันเอามาเป็นต้นเลยเป็นกิ่งเลยแบกมาช้าง มีวันหนึ่ง สาย หัวหน้ามา เอ๊ะมาถามมันเงียบสงบไปหมด ก็เลยถามพระคุณเจ้าว่า นี่ท่านฉันเสร็จไปแล้วหรือยัง เปล่า อาตมายังไม่ได้ฉันอะไรเลยยังไม่มีตัวไหนมา อ้าวเป็นอย่างนั้นไปแล้วหรือโอ้โหกลับไป กลับไปที่โขง แผดเสียงขึ้นมา ช้างทั้งแปดหมื่นเชือกนี้ ตื่นเต้นกันว่ามีอะไรเกิดขึ้น สุดท้ายมาก็วิ่งมาหาหัวหน้าว่าเป็นอะไรมีอะไร อ้าวเป็นอะไร พระคุณเจ้าของเราเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ฉันเลย นก ไม่มีใคร มาสนใจอย่างนี้หรือ สุดท้ายมาก็พากันไปแบกเอาต้นหว้ามาถวาย ได้ฉันแล้ว พอกลับไปบัดนี้จัดเวร วันละ สามพัน เชือก ให้มาเฝ้าพระสงฆ์อยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ให้มาเฝ้าพระคุณเจ้าอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ตั้งแต่เวลาถวายอาหาร ไปจนกระทั่งถึงเวลาส่งน้ำ จนกระถึงเวลาท่านเดินโยมกรมท่านภาวนาอะไรก็ให้อยู่ในระยะที่มองเห็น ว่าพระคุณเจ้าต้องการอะไร ช้าง มีสติปัญญาพอที่จะดูแลพระสงฆ์ได้ สุดท้ายมาก็ท่านอยู่ในที่นั่นสิบสองปี แล้วพอวัน ปรินิพพานท่านก็ออกมาข้างนอก เพราะตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของพระสงฆ์สาวก ที่จะต้องปรินิพพานนี้จะต้องมากราบลาผู้เจ้าก่อน พอกราบมากราบลาผู้เจ้าท่านก็เหาะมา ลงหน้าเชตวัน พอเดินเข้าไปพระเณรที่ยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์โอ้โห เห็นแล้วนี่ตาลุกเป็นไฟเลยว่าหัวตามาจากที่ไหน แก่พลุงพลัง สีผ้าท่านก็ เป็นสีดิน คือย้อมด้วยดิน ช้างมันไปหาดินมาให้ย้อมผ้าผ้าผืนเดียว ท่านใช้มาสิบสองปีผ้าผืนเดียว ผ้าจีวรผืนเดียวตั้งแต่วันที่ได้เอหิภิกขุนุ่น ใช้มาตลอดสิบสองปี ก็ค้ำค่าพอสมควร พอสุดท้ายมาก็ มากราบลาผู้เจ้าเสร็จผู้เจ้าให้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ เจ็ดครั้ง เหาะขึ้นไปชั่วหนึ่งลำตาล แล้วก็ลงมากราบผู้เจ้า พอเหาะขึ้นไปครั้งที่เจ็ดชั่วเจ็ดต้นตาล แล้วก็แสดงให้ เป็นเตโซกสิณไม่ ธาตุขันธ์กลางอากาศ หายไป แล้วก็ลงมากราบผู้เจ้า แล้วก็เดินกลับไป ผู้เจ้าบอกว่าแล้วแต่การอันควรของเธอเถิดก็ออกไป พอพ้นเชตวันก็เหาะไปเลย วันรุ่งขึ้นมาก็ปรินิพพานคืนนึง ปรินิพพานวันเพ็ญเดือน เดือนแปดนี่นะมั้ง วันที่พระอัญญาโกณฑัญญะปรินิพพาน เสร็จแล้วช้างก็ทำศพอยู่เจ็ดวัน มีพระสงฆ์สาวกไปร่วมงาน ห้าร้อยองค์ มีพระอริยสาวกไปร่วมงานห้าร้อยองค์ แล้วก็กลับพอประชุมเพลิงเสร็จ โอ้เขาแห่รอบ สระโบกกรณีเจ็ดวัน อีกสิบห้าวัน เพราะว่า พระอินทร์ส่งวิษณุกรรมเทพบุตรมาขอ จากพวกช้าง เอาขึ้นไปแห่รอบในเทวโลก อีกเจ็ดวัน ถึงเอาคืนมาส่ง แล้วก็ประชุมเพลิงสิบห้าวัน แล้วก็ประชุมเพลิงเสร็จแล้วก็เอากลับมาที่ เชตวัน เก็บอัฐิธาตุมาถวายผู้เจ้าที่เชตวัน ให้ทอดพระเนตรที่ อัฐิธาตุของพระปฐมสาวก ผู้เจ้าก็เลยสั่งให้พระสารีบุตรออกแบบสร้างสถูป อธิบายเรื่องสถูปสามอย่าง สถูปเหลี่ยม สถูปทรงโอขว้าง สถูปทรงกลม ส่วนสูงของสถูปส่วนกว้างของสถูปก็อธิบาย ข้างขวามือที่เราเดินเข้าไปเชตวัน สถูปอันนั้น อันที่พังลงอยู่ตรงนั้นที่ขวามือประตูเชตวัน นั่นคือสถูปบรรจุอัฐิธาตุพระอัญญาโกณฑัญญะปฐมสาวกองค์แรก ฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับ พระปฐมสาวกองค์แรกคือวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชานี้ก็คือวันแสดงธรรมของผู้เจ้า ให้ปัญจวัคคีย์ฟัง ปัญจวัคคีย์ก็คือ พูดถึงเรื่องประวัติของพราหมณ์ทั้ง เจ็ดคน แปดคนหนึ่งที่ส่งออกมา เป็นปฐมสาวก คือหลานสี่ ลูกของ พราหมณ์เจ็ดคนได้มาสี่ แล้วก็ตัวพระอัญญาโกณฑัญญะนี่เป็นคนหนึ่ง ที่บอกยืนยันว่าพระ กุมารนี้จะได้เป็นผู้เจ้าเท่านั้น ฉะนั้นถึงว่ามาถึงวันอาสาฬหบูชา คือวันแสดงธรรมเกิดพระสาวกขึ้นมา คือท่านแสดงธรรมจักร